บ้านหนึ่งหลังมีชีวิตเดียวนะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างดีแล้วก็จะดีทุกอย่างครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกนะครับก๊อฟคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับผมวันนี้นะครับเช่นเคยนะครับผมพามาทำพิธีนะครับยกเสาเอกเสาโทนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านใหม่นะครับ อำเภอตำบลกุดบง
กุดบง
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้มาทำพิธียกเสาเอกเสาโทเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูพิธีคร่าวๆเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้ผมกำลังเริ่มจัดของจัดอะไรเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจัดของอะไรเตรียมของอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้ก็รอเจ้าบ้านเดินทางมาถึงที่หน้างานนะครับ
อำเภอโพนพิสัย
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เรา จะสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวผมพามาดูของที่ผมเตรียมไว้นะครับ เช่นเคยนะครับของที่เตรียมไว้ก็จะมี ไส้กวักครับ ครั้งนี้ถือว่าจัดเต็มนะครับรอบนี้ถือว่าจัดเต็มนะสำหรับของนะเราเตรียมครบแบบครบทุกอย่างเลยรอบนี้มีของอาหารหวานนะครับดอกไม้โปรยนะครับแล้วก็ผลไม้มี
มีขันห้า
ขันห้านะครับ
มีพานบายสี
ใช่ครับมีขันสีผลไม้เราจัดเต็มนะครับรอบนี้ มีแบบหลายถาดมากครับผลไม้รอบนี้ถือว่าจัดได้สวยงามนะครับ แล้วก็มีเช่นเคยครับแผ่นเงินแผ่นทองครับต่างๆแล้วก็น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าน้ำแดงนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ของคาวนะครับ เหลือแค่พาข้าวครับที่ลูกค้าต้องเตรียมมาอีกสักหน่อยลูกค้าจะเอามานะครับเป็นของพาข้าวของคาวของหวานนะครับ อีก2ถาดนะครับ
เลิกวันนี้กี่โมงครับวันนี้
เลิกวันนี้ก็ตอนแรกเราตั้งไว้ 9:09 นครับแต่ลูกค้าขึ้นเครื่องมายังมาไม่ถึงนะครับก็จะเคลื่อนไปเป็นเวลาประมาณ 10 โมงนิดๆครับแต่ว่าก็ได้เหมือนเดิมครับ เอาเน้นเลข9ไว้ก่อนครับ วันดีเวลาดีก็คือเวลาดีของเราเนี่ยครับ
เพราะวันนี้วันที่ 9ด้วย
เราว่ามันดีใช่ครับเราว่าดีมันก็ดีครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะมาถ่ายวิธีให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบไหนเนาะ ถ้าไงวันนี้เดี๋ยวถ้าไงตอนนี้เดี๋ยว รอลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวให้ดูของที่เราเตรียมไว้ ครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเสาแหกเสาขวัญนะครับแล้วก็ พื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับพวกหลุมพวกตะกร้อตะแกรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่คือ เราเตรียมตะกร้อตะแกรงไว้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเตรียมไว้วางเสานะครับเสาแหกกับเสาขวัญนะครับเราก็จะมัดไว้2เสาเนี้ย จะเอาขึ้นแท่นไว้เพื่อให้ไม่ให้คนข้ามนะครับระหว่างทำพิธีเขาถือกันว่า ไม่ให้คนข้ามนะถ้าคนข้ามเราต้องเปลี่ยนเสาใหม่เลย ครับห้ามให้คนข้ามเด็ดขาดนะครับเราก็เลยกันไว้ก็เลยตีตัวนี้ไว้ครับตีไม้ให้มันยกสูงขึ้นกันคนข้ามนะครับส่วนหลุมต่างๆเราก็เตรียมไว้ตะแกรงต่างๆเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วครับมีการเทลีนนะครับมีลูกปูนนะครับ ประมาณนี้นะครับเราจะเตรียมไว้แบบนี้เกือบทุกหลุมนะครับ มีเตรียมความพร้อมหลังจากยกเสาเอกเสาโทเสร็จนะครับเราก็จะ นำเสาพวกนั้นนะครับที่เรามัดไว้ครับขึ้น เสาฝั่งนู้นเราจะมัดไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำตามขึ้นตามหลุมต่างๆนะครับแล้วก็ทำการสร้างทันทีเลยหลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะครับทำการสร้างต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ
เพราะว่าพิธีของเราเนี่ยเริ่มประมาณ10 โมงเนาะแต่เรานัดรถปูนมาประมาณเที่ยงถึง11
ใช่ครับ
โมง
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้นะ
เสร็จพิธีก็ใส่เลย
ตัวนี้เป็นไม้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับไม้ตัวนี้นะจะเอาไว้ให้ช่างเหยียบประมาณนี้นะเนี่ย เวลายกเสาขึ้นปุ๊บช่างก็จะมายืนตรงนี้เพื่อจะทำการมัดเสาให้อยู่กับ ให้มันคงที่นะครับ ก็เราเตรียมไว้ทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นการรอเวลาเท่านั้นครับทุกอย่างเราเตรียมการได้หมดเรียบร้อยนะครับเรามาตั้งแต่เช้าๆเลยครับเราตื่นจากที่อุดรก็ประมาณตี 5นะครับเดินทางมาถึงพลพิสัยก็ประมาณ6 โมงกว่าๆ7 โมงนะครับถึงที่นี่นะครับ ครับผมก็สำหรับใครครับที่สนใจจะสร้างบ้านนะครับกับทางทีมงานผมนะครับเรามีให้ครบทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับเราเริ่มต้นพิธีตั้งแต่เริ่มต้นขุดหลุมขุดเสาเราจัดการให้หมดไม่ต้องเขียนแบบนะครับมีเขียนแบบให้ออกแบบ3มิติให้นะครับจนจบลูกค้าต้องไม่ต้องทำอะไรครับแค่คิดแบบบ้านมาแค่คิดว่าจะเอาแบบไหนก็พอนะครับลูกค้าสามารถไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ว่าจะเอารูปแบบไหนแบบไหนนะครับมาอยากได้บ้านแบบนี้อยากได้บ้านแบบนู้นนะครับแล้วก็สามารถปรับตามขนาด ตามงบของตัวเองที่ตัวเองมีได้นะครับสมมุติลูกค้ามีงบแค่1,500,000นะครับหรือว่า2 ล้าน3 ล้านนะครับลูกค้าสามารถปรับได้บ้านก็เลือกทรงมาเลยครับที่เหลือเราก็จะปรับขนาดลงให้ครับคุยกันได้ครับมาปรึกษากันได้นะครับหรือว่าสนใจสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับที่เพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับหรือว่าติดต่อเฮียเฟิร์สโดยตรงนะครับที่เบอร์094ครับ542ครับ5598นะครับเป็นเบอร์ของเฮียเฟิร์สเลยนะครับผู้รับเหมาสุดหล่อของเราเองนะครับ ครับถ้ายังไงถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับทีมงานผมก็ มีหลากหลายมีเยอะครับพวก ช่างหรือว่าอะไรก็มีทีมงานเป็นร้อยๆชีวิตเลยนะครับที่อยู่ในอ้อมกอดของคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ ทีมงานของเราทีมช่างของเรานะครับเรามีช่างประจำนะครับช่างประจำของเราไม่ได้ไปจ้างมา มั่วนะครับคราวนี้คือเรามีช่างประจำของเรามีกว่า100ชีวิตเลยนะครับ ช่างของเรานี่ก็จะมีแบ่งเป็น ช่างโครงสร้างนะครับ ประมาณ 4-5 ทีมนะครับ มีช่างโครงสร้าง มีช่างหลังคาครับ ช่างมุงหลังคา ช่างสีนะครับ ช่างกระเบื้อง
ช่างก่อช่างฉาบ
ช่างก่อฉาบ ช่างกระเบื้องแยกกันต่างหากนะครับ เป็นชุดเป็นชุดนะครับ
ช่างไฟช่างประปา
ใช่ครับ เราไม่ได้เอาชุดเดียวทำจบนะครับ คือเรามีช่างต่างหากชำนาญในแต่ละ ขั้นตอนนะครับ คนหนึ่งช่างคนหนึ่งชำนาญด้านการก่อสร้างนะครับ ช่างคนหนึ่งชำนาญด้านการปูกระเบื้อง เอาเป็นแบบขั้นตอนขั้นตอนไปเลยครับ ลูกค้าจะได้บ้านที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ถ้าไงอย่างนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับผม
ใส่ร้อยได้ล้านครับผม
เอาแย่กันเข้า ในบัตรแย่เข้า
นี่นะครับ บรรดาญาติๆกับเจ้าของบ้านนะครับกำลังจะมาใส่ไซนะครับผม
ค้ำให้คูณ
ใส่ร้อยได้ล้านครับเงินเป็นใส่เงินเป็นสิริมงคลกันนะครับ
เงินทองไหลมาเทมาเด้อไหลมาเทมากินอย่าบกจุกอย่าหลง ค้ำคูณค้ำคูณ
บ้านหลังหนึ่งมีชีวิตเดียว บินมาเลยเหรอ
ตอนนี้พ่อจ้าของเรากำลังทำน้ำมนต์อยู่นะครับ
สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะตัสสะเตระธนญาณมณีนพรัตติสังสัสธรรมาพุทโธธรรมสังโฆยะถาพุทโมนะ พระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอภิธรรมะสังฆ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 โต สังฆธรรมะปฏิอนุธรรมะสัพพะโตสัพพะสังฆโต
ทอดมื้ออื่น
สาธุสาธุสาธุ <coughs> เปิดพิธียกเสาเอกเสาโท ขอจงเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุวิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโบกนาถังอภิปูชยามะนิพพานะปัจจโยโหนตุ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเดโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุ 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 อุกาสะ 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 ณ โอกาสบัดนี้ วันที่ 9 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 12 ปีพุทธศักราช 2567 ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยเจ้าบ้าน แม่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
น้ำฝนสิริวิชาจ้ะ
ฮะ
น้ำฝน
น้ำฝน
สิริวิชา
คุณน้ำฝนสิริวิชา พร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตร ญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนาม มาชุมนุมประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะทำการยกเสาแหกเสาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ้าน แก่บ้านหลังนี้สถานที่แห่งนี้ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมรำลึกนึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณพระปัจเจกพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระสาวก พระโสดาบัน พระสิทธาคามี พระโมคคัลลานะ พระอานนท์ พระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันตเจ้า พระเกจิอาจารย์เจ้า ทุกท่านทุกพระองค์ แลน้อมรำลึกนึกถึงเทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร น้อมรำลึกนึกถึงพระสยามเทวาธิราช วีรบุรุษ วีรสตรี พระมหากษัตริย์ พระราชินี พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เทวดาอารักษ์ เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรช่วงสามแดนโลกธาตุ คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พ่อเก่าแม่เก่า ผู้มีพระคุณ คุณครูอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ พ่อปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ พญานาค พญาครุฑคนธรรม ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านท้าวเวสสุวรรณ เสด็จพ่อพญายมราช และน้อมกล่าวกำเนิดอัญเชิญ ท่านท้าวมหาพรหม เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ปู่สังกษา ย่าสังกสี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าภูมิลำเนา เจ้าที่เทวดา เทวดาอารักษ์กายสังขาร เทวดาอารักษ์เคหสถาน เทวดาอารักษ์ยานพาหนะ รุกขเทวา รุกขเทวี ผีไร่ผีนา ผีบ้านผีเรือน อีกทั้งเทพพยดาเจ้า เหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระมหาฤาษีทั้ง 108 ผู้ทรงคุณ ทรงบุญญานุภาพทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดทั้งท่านผู้ทรงอำนาจ ท่านผู้ทรงญาณ ท่านผู้ซึ่งทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการทุกท่านทุกพระองค์ อันปวงข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งเจ้าบ้าน ได้เชื้อเชิญอาราธนามาชุมนุมประชุมกัน ณ สถานที่อันเป็นมงคลนี้ ในโอกาสบัดนี้ ได้โปรดเมตตารับเครื่องสังเวยบูชา สัพพะเหล่านี้ให้เป็นที่สำราญแล้ว ได้โปรดอนุโมทนาการ แผ่บารมี คุ้มครองพิทักษ์รักษา และเกื้อหนุน ณ สถานที่แห่งนี้ บ้านหลังนี้ ตลอดไปชั่วกาลและนานด้วยเทอญ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุตตังวรัง อาคัจฉันตุปริปุญชันตุสัพพทาหิตายะ สุขายะ สันติอุเทวานังเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะ ปะโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุตินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอจงประสาทพรเพลิดแผลววิเศษสี แก่ลูกหลานผู้เพ่งภักดี ยัญญกิจบัตรพลีเจตจำนง ข้าแต่องค์พระพรหมปรเมศ จงคุ้มประเทศขอบเขตขัน ให้ลูกหลานมีสุขทุกคืนวัน สิ่งโศกาอาสัญอย่าได้มี ให้เรืองรุ่งฟุ้งเฟื่องกระเดื่องเดช หมู่ศัตรูอาเพศมาลายสิ้น คุ้มบ้านคุ้มเรือนคุ้มชีวิน คุ้มทรัพย์คุ้มสินสริงคาร คิดทำการงานใดให้ก้าวหน้า คิดทำการค้าหนไหนให้เกื้อหนุน คิดทำกิจการงานใดให้ไพบูลย์ขอพระให้เกื้อกูลช่วยหนุนนำ ให้เรืองชื่อลือยศปรากฏเกียรติศัตรูเวียนเบียดมะรายศูนย์ ดังอาทิตย์อุทัยแสงยามอรุณ ให้อบอุ่นทั่วทั่วทุกตัวคน อีกทั้งทรัพย์ทั้งลาภอย่ารู้ขาด จะหมายมาดสิ่งใดใฝ่ประสงค์ ให้สมดังเจตนาอันจำนง จงมั่นคงทุกคราสถาวรเทิน สาธุเอาครับแม่ สาธุสาธุสาธุ นะโมเมมหาพรหมานังสักการวันตนะสูปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนังโภชนานังอุตตังวรังอาคัจฉันตุปริปุญชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ อสีวิสาโคระวิสาเยสเพนยะนาวุธาชลัทธาวาทลัทธาวาปภะเตยานทีจรา กโรนตุโนมหาโสถิงอายุมาโรทิยังสทา พุทโธกัมมะถาโมกัมมะจุติสัมพุทโธนะลาอรหัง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  ขอให้ทุกคนทุกท่านณสถานที่แห่งนี้จงโชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคช่วยโชคดีเป็นเศรษฐีขาขึ้นมั่งมีสีสุขโชคดีเรื่องการงานโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องโชคลาภสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแก่เท่า100 ปีไม่เจ็บไม่จนพบเจอแต่สิ่งดีอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุ กลุ่มนี้ได้ท่องเจ้ากรรมนี่เอาบ่ กลุ่มนี้ได้คำตอบปุ่มนี่เอาบ่บ่เอา กลุ่มนี้มองอยู่ซุ่มกินเย็นนี่ละเนาะ
ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเสาแรกนะครับเสาแห้งนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการขึ้นเสา ขวัญนะครับเป็นแบบที่2นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อไปครับ นี่เสาอะไรนะเสาขวัญ
อันนี้เสาขวัญ
ครับผมก็เสาที่2เสาขวัญก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางนี้เลยครับเสาขวัญเสาแห้งเสาขวัญนะครับสวยงามครับตรงนี้ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพิธีนั้นเหลือแค่อำลาเจ้าที่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพวงมาลัยนะครับห้อยเสาแหกเสาขวัญนะครับ เสร็จแล้วเสาหนึ่งนะครับเหลืออีกเสาหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพานใบสีนะครับ ใส่ไปในเสาแหกเสาขวัญด้วยนะครับ
ครับผมก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ ธูปตัวเลขนะครับ ธูปตัวเลขครับ ทุกคนดูเอานะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะเป็นเลข ตัวเลขน่าจะเป็นเลข4ครับแล้วก็1แล้วก็9ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับใครจะมองยังไงนะครับโชคใครโชคมันเด้อพี่น้องเด้อ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการยกเสาเอกเสาโทนะครับที่อำเภอโพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับก็ฝากติดตามคนสร้างบ้านอุดรธานีไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าสนใจสร้างบ้านครับติดต่อได้ที่คนสร้างบ้านอุดรธานีหรือที่เฮียเฟิร์สนะครับ094 542 5598นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ